iPhone สิบเอ็ด นะครับ อาการก็คือชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติด ลูกค้าแจ้งว่าชาร์จทิ้งไว้ ตื่นมา ไม่ติดแล้ว สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาซ่อมตัว iPhone สิบเอ็ด อาการก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า เนื่องจาก ลูกค้าแจ้งมาว่า เอ่อ เธอนั่นแหละเป็นคนชาร์จทิ้งไว้ ก็เธอชาร์จทิ้งไว้ไม่ใช่เหรอ <laughs> ชาร์จทิ้งข้ามคืนไว้เรียบร้อยเลยครับ เช้าตื่นมาเปิดไม่ติดเรียบร้อยแล้ว นะ ชาร์จในส่วนของ wireless ก็ชาร์จไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดแท่นชาร์จ wireless ได้ด้วย สายชาร์จก็เสียบชาร์จก็ไม่ขึ้น อะไรทั้งนั้นเงียบกิ๊บนะครับ ตัวนี้เกิดมาจากชุดระบบไฟลัดวงจรก็คือชุด V-main มีปัญหา นะ อันนี้เราก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลไม่หายนะครับในส่วนของตัวชุด Data พอชุดในส่วนของ NAND Flash ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชุด V-main แยกกัน ส่วนใหญ่ข้อมูลจะยังอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเช็คกันอีกรอบหนึ่งว่าถ้าในส่วนของไฟฮาร์ดดิสก์มีปัญหา อาจจะเปิดติดเสร็จแล้วค้างโลโก้ เข้าระบบไม่ได้ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เราก็ต้องมา restore ดูว่าจะขึ้น error อะไรหรือเปล่า ในกรณีถ้าค้างโลโก้สายจูนแบบนี้ อ่า หรือจะขึ้นเป็นโลโก้ Apple แบบนี้ อ่า นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบ test กันดู แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนตัวที่เสียตัวที่ช็อตให้แล้ว ดูกันว่าข้อมูลจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ บางอาการรอรับได้เลยนะ บางอาการรอรับได้เลย บางอาการก็ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสาม วันขึ้นอยู่กับจุดเสีย อาการเสียของตัวเครื่องนั้นๆนะครับ อ่า เรียบร้อยเปิดติดแล้ว และในส่วนของขอบ body พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยสีฟ้าเนี่ยเป็นเทปของกาวซีลจอนะครับ เป็นชุดแท้ นะ บริเวณขอบนี้เราก็ซีล กลับ ให้เหมือนเดิม กันน้ำได้เหมือนเดิมเท่าเดิม เท่าที่เขามีมาให้ นะเฮ้ยมาแล้ว นี่ ชาร์จได้หรือเปล่าก็ชาร์จได้นะ แบตเตอรี่ลูกค้าไม่ได้หมดด้วยนะครับ คือการลัดวงจรช็อตดับเปิดไม่ติดเนี่ย เขาจะไปตัดระบบเกี่ยวกับตัว ไอ ซี อย่างเดียวที่ไม่ได้ control ในส่วนของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะไม่หมดนะ แบตเตอรี่จะอยู่เท่าเดิมไม่เหมือนเครื่องรุ่นเก่าๆที่ ช็อตแล้วแบตหมดเกลี้ยงเลย นะรุ่นใหม่ๆจะมีระบบตัดนะครับ สัญญาณเขาจะแยกกันเกี่ยวกับชุดไฟ main ไฟแบต นะชาร์จได้ปกติ อันนี้ก็พร้อมส่งนะลูกค้ารอ ด่วนเลยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมรับกลับไปใช้งานได้ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันปกตินะครับอันนี้รหัสเดี๋ยว ลูกค้าเขา คิว ซี เองนะครับ โอเคก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นตัว สิบเอ็ด นะครับ สีแดงปี๊ดปราดเลย หน้าจอดำ ข้อมูลอยู่เหมือนเดิมไม่หาย ใครติดปัญหาอะไร BBmac Service ช่วยได้ครับ ส่วนเครื่องนี้เสร็จแล้ว รอประกอบส่ง ลาไปก่อนสวัสดีครับผม